สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันแต่งของเปิ้ลนะคะ เช้าๆ มัน เปิ้ลก็เปรียบเสมือนแบบญาติ เหมือนเพื่อน เหมือนไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เพราะว่าเราอยู่บ้านใกล้กัน แล้วน้องทิพย์ก็ต้องไปช่วยงานตั้งแต่เช้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นมาเช้าๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเช้าๆ ที่เปิ้ลเขาจะทำกับข้าวอะไรบ้าง ต้องไปช่วยอะไรบ้างนะคะ น้องทิพย์ก็จะไปช่วยเปิ้ลตอนนี้เลยนะคะ ไป โอเค เดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ทุกคนไปนำงานแต่งเปิ้ลเพื่อนของน้องทิพย์ในวันนี้ที่รอคอยนะคะ ไป ทางเรียนนะคะเนี่ย
ฝ
ากลิงก์อันแขกไว้นะ
นั่นแหละ ที่เห็นอันของบ้านเห็ดเนี่ย ที่เห็ดเนี่ยของขาใช่ไหม
อ๋อ
ของขาเป็นของขา แล้วมันก็แขกที่เห็ดมา แล้วมันมาทุกคนนี่ซึ่งถึงสันอย่างลูก มันก็เป็นแขกอย่างมา
ทำอะไรคะ
ถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิป
เจ้านี่ หาว่าเป็นเจ้าเจ้าศีลนะที่พี่แล้วต่อ
นี่ก็เช้าๆ ก็จะมาช่วยกันทำผักแก่นู่น แบบนี้
งานแต่ง งานแต่ง งานแต่ง
งานแต่งแบบบ้านๆ ก็ทำกับข้าวทำเองนะคะ
วันนี้พระมาที่บ้าน ทำกับข้าวทำบุญ
<laughs>
ต้องทำกับข้าว เดี๋ยวพระมาบ้าน มารับทานข้าว ประเพณีบ้านเชียงตุง เออ น้ำปลาสิมาในไลฟ์สมัยอ่ะ
อดี ไปปอกผัก
เอาได้ของเจ้า เจ้าอะไรอ่ะ
อันแน่ สิ่งพระเจ้าเอามาว่านะ อีสังเนี่ยอะไร เออ พระเจ้า
ช่อง 7 ตัวกลมไหลดี สัญญามีดี
โบราณเขาว่าในแค่นี้ไอ้ที่เป็นนาทีเขาว่านะ เป็นนาทีเขาว่า
ฮะ
เหมือนมันลายเนาะ เอาเตียกปวดเลยเขาเรียกเตียกมาคือก่อน
มันออกตัวลิกที่สังหันมากเลยอ่ะ
หูยาตัวดิ
คือนะ
หูยาตัวดิ
ตัวดีกันเลย ตัวดีกันเลย
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยจนถึงสว่างแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็จะกลับมาล้างหน้า แต่งหน้าก่อนนะคะ ก็เช้าๆไม่มีอะไรก็มีเอามีพระมาสวดที่บ้านแล้วก็ทำกับข้าวนิดหน่อยเองนะคะ แล้วตอนเย็นถึงจะมีทำกับข้าวใหญ่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าแต่งตาก่อน เช้าๆเลย นี่
นะ
ตรงนี้เป็นแผนก
นี่มันคุณค่ายเนาะ
ถ่ายป้าเขาเลยถ่ายป้าเขาเลยเหมือนไงได้
ยายเยอะหวานเนี่ยเอาตรงผูกความมาจากมันคุณค่ายสาวเจ๊ๆเลี้ยงง่ายๆนุ่มได้จ้า
ขายเนี่ย
เออ
เยอะหวานเนี่ยเยอะเราหมดตอนนั้นจ้าต้องมาตรงนี้
อันนี้แผนก ตัดเนื้อนะคะ ก็จะเป็นส่วนผู้ชายช่วยนะคะ
ตัว โต๊ะเขียนได้ห้าสิบล้านมา 10 ล้านสิมีหนาวลูก
ส่วนมากน้องทิพย์ทำไมถึงไม่ได้เห็นผู้ชายมาช่วยก็เนี่ยแผนกแบบนี้นะคะ
เออ
ทำหมูจัดหมู
เจ๊ไอ้เขาเยอะเขามาน่ะเนาะ
ผู้ชายก็จะแบบ
ใจเนาะ
ร่วมกันได้มา
สับเนื้อตัดเนื้อแบบนี้เนาะสับหมูแบบเนี้ย
มา ถ้าว่า จิ้มให้ปันกันเพราะมันหาย
นะส่วนผู้ชาย ส่วนผู้หญิงก็ทำกับข้าวแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นแบ่งเป็นส่วนๆกันไปนะคะ ผู้ชายก็จะไม่ไปยุ่งกับผู้หญิง
เนี่ยพวกเจ้าพ่อบอก
ที่ทำกับข้าวอยู่ผู้ชายเขาก็ไม่ได้ทำนะคะ
เราไม่ว่ามันมาข้อมันต้นตะวันเนาะ
ส่วนมากผู้ชายก็จะนึ่งข้าวแล้วก็ตัดเนื้อนี่แหละ
ที่พ่อคุณ มันด่าลุ่นได้
มีโอเคหรอ
เจ้าวันนู้นจะเรายังไงเจ้ามันตั้งเขาก็มูแล้ว เขาก็ต้องบอกว่าขึ้นค่ายในวันว่าเอาคนทำจ้าเต้เลยมั้ง เขามาเขาเขียนว่า เดี๋ยวมีคนละหมื่นก็มีปนุ่งให้เดี๋ยวมีปนุ่งเนาะ
มีที่เปิ้นก็ มันเอาเงินอ่ะปันเปิ้นนั่นน่ะ
ไอ้เลย คนนั้นคือครูบาเพชรครูบาเกิดธรรมะเตนะ
นี่ มีขาหมูด้วยนะคะ
สื่อของเสียงอ่ะเปิ้นขึ้นขายแวงว่ะยังถึงเลยเปิ้นหมูว่ะขาก็อายเปิ้นก็หมูซื้อ
ฮัลโหล
หมอยังมองได้หมอ สื่อเสียงตั้งหลังเฮาใส่ตัวไหน
เผาขาหมูนะคะ
ก่อนลงอาข้ามกันได้เปิ้น
เผาขาหมูเผาขาหมูเผาให้มัน กรอบๆสีมันเหลืองๆแล้วก็มาล้างสะอาดแล้วก็มาสับแล้วก็ทำน้ำแกงจืดอร่อย ถ้าอร่อยก็ ลองดูนะคะ ต้องเผาให้มันเหลืองๆกรอบๆก่อนแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วก็ล้างให้มันสะอาด
อันนี้ต้มแกงจืดต้มขาหมูนะคะ
ขาหมูต้มจืด
ขาหมูต้มจืด
ต้มส้มก็ได้แกงส้มก็ได้
<laughs> ส่วนอันนี้ก็คือเป็นงานของ หนุ่มสาวนะคะ ก็จะจัดตกแต่งสวยๆนะคะ ก็ น้องทิพย์ก็ยังเป็นสาวอยู่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้องทิพย์ก็ ยังเป็นแบบว่าเป็นหนุ่มสาวเนาะยังอยู่ชื่อว่าเป็นหนุ่มสาวอยู่นะคะ ยังไม่ได้แต่งงานเขาก็จะเรียกว่าหนุ่มสาว เราก็เลยจะมาจัดตกแต่ง ที่ถ่ายรูปนะคะ มันก็เป็นแลนด์มาร์คอีกอย่างหนึ่งที่ ครอบครัวที่จะถ่ายรูปกับครอบครัวเป็นที่ระลึกนู่นนี่นั่น เราก็ต้องจัดแต่งสวยๆให้กับ เปิ้ลนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นของ หนุ่มสาวเราแหละที่เป็นของในหมู่บ้านเราเองแหละ เราก็มาจัดเองแบบนี้เนาะ กับไอ้คำ กับหมอหอมพองแบบเนี้ย ก็ส่วนเป็นส่วนไปอะ งานใครงานมันดูกันดีแบบนี้เนาะ งานแม่ครัวก็จะเป็น แม่ครัวทำไป งานพ่อครัวพ่อครัวก็ทำไปนะคะ แล้วก็งานหนุ่มสาวก็จะจัดต่อเต็มดอกไม้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ เสร็จละ
มันเจ็บไหมอ่ะ
นี่นะคะ ก็เราก็มาช่วยๆกัน อันนี้ก็จะมีเมนูหลายต่างๆเนาะ มีไก่ มีหมู โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ก็แม่ครัวก็ กำลังจะ ทำไก่อยู่นะคะ แต่ส่วนพ่อบ้านก็ทำหมูเสร็จเรียบร้อย เขาก็ งานของเขาก็เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เขาก็ ไปงานนั่งกินหรือกินข้าวเลี้ยงฉลองกันตามปกตินะคะ แต่แม่ครัวก็จะทำงานทั้งวันทั้งวันแบบนี้แหละ ไก่บ้างเอย ฆ่าไก่บ้างเอย ทำไก่บ้างเอย แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นเมนูที่จะเลี้ยงแขกวันนี้นะคะ ก็จะมี ยำแหนมนะคะ
เมาอ่ะเนอะไหน อ๋อ เมาอ่ะ เมาแล้วไหน
แล้วก็ผัดผักนะคะ นี่ก็มีแกง นี่ แกงต้มขาหมูที่เมื่อกี้เขาเผาขาหมูเนี่ยเนาะ ก็ตอนนี้ก็มาแกงเป็นหม้อใหญ่ๆนะคะ ก็นี่เป็น อันนี้เป็น ที่จะเลี้ยงแขกวันนี้นะคะ เมนูก็มีกี่อย่าง 3 4 5 อย่างอยู่นะคะ แกง หมูน่าอร่อยมากเลย แกง เขาเรียกอะไร แกงขาหมูอ่ะ ต้มขาหมูอ่ะ โอ้ อร่อยมาก น้องทิพย์ชอบมากเลยเนี่ย เมนูนี้ชอบมาก ทำแบบ ต้มส้มก็อร่อย แกงจืดก็อร่อยเนาะ เมนูวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ
นี่อันนี้เป็นเพื่อนนอกหมู่บ้านนะคะ เป็นเพื่อนมัธยมเรียนด้วยกันมาตั้งแต่โห เป็นแบบเพื่อนสนิทกันก็ว่าได้นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันมาเป็นเกือบ10 ปีแล้วนะคะ <laughs> แล้ว ทุกคนอะแต่งงานแล้วก็ทุกคนก็จะมี ลูกกันคนหนึ่งสองคนก็มาทักทายกันถามทายกันว่าโอ้ตอนนี้ไม่ยังมีลูกยังอย่างนี้นะ <laughs> ต่างคนต่างถามเราก็ไม่กล้าจะพูดยังไงดี อันนี้เป็นเพื่อนๆของเราในมัธยมนะคะ ก็เรียนด้วยกันแบบนี้ดูพี่ๆทุกคน เราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะ ก็เลยแบบรู้สึกแบบสนิทเฮฮาปาร์ตี้กันมากเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนน้องทิพย์ก็แต่งงานกันหมดแล้วนะคะ ที่ว่าเชียงตุงเราแต่งงานเช้าดูดิ ทุกคนอ่ะมีลูกบางคนมีลูกเป็น 7-8 ปีแล้วนะคะ <laughs> บางคนก็มีลูก2 คน 3 คน ทุกคนละก็ได้ไปแต่งได้ไปงานแต่งตั้งแต่อายุ19 ปีตั้งแต่เมื่อไหร่ละ
ค่ะ
ถ่ายคลิปอะ
ถ่ายคลิป นะคะ ปูเตอร์กัมเนาะ มาสวัสดีอะไร
สวัสดีค่ะ
ไปได้ไปได้ สวัสดีเจอ
สวัสดีค่ะ ดิ อาจารย์ค่ะ
สวัสดีเจอ สวัสดีเจอ ไปได้
อาทิตย์
อันนี้เป็นอาทิตย์
ชื่อเป็นผา
อันนี้บุปผา
ที่เป็นศพ
นี่เป็นศพ
อันไหนเป็นโชบ
อันไหนเป็นโศก
อันไหนเป็นมาตา
อันไหนเป็นมาตา
อันไหนเป็นมาตาติ
อ๋อไหนเป็นมาตาอาติบ
อันไหนเห็นอันไหนเห็นไหนไหนไหน
อ๋อไหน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 
อันไหนเห็นไหนไหนไหน
อ๋อค่ะ
อันไหนเป็นแบบไหน อันไหน กัน
<laughs> กะอาปูแต่ละเขาอาบน้ำแล้วแก กะติบกะ กะไป ไม่ติดอะสวัสดีบ๊ายบายนะสวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีดีดีแด้บนไหวจื้อบนไหวจื้อ ไว้ได้ไว้ได้ก็มาติมเด็งกูเนอะไว้ได้ไว้ได้
ก็มาได้กะกะ
ก็มาแต่กะไว้ได้ไว้ได้สาธุไว้ได้
สาธุสาธุสาธุ
กะก็ไม่กะอาปูแต่ละก็ไม่
กำกะเต
ขายได้กันก็อาติบถ่ายคลิปก็นึงไง ถ่ายเลย โอเคค่ะก็เมื่อกี้หลานมายุ่งหน่อยคือพี่ๆทุกคนอยากเห็นหลานใช่ไหมคะก็เสี่ยงลงคลิปดูเนาะว่าจะเอาคลิปหลานลงให้พี่ๆทุกคนได้รับชมหลานน่ารักน่ารักช่างพูดช่างจามากช่างรู้ช่างอะไรทุกอย่างเลยนะคะก็วันนี้ก็ภารกิจวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือวันนี้วัน แต่งงานเราจะมี2วันนะคะแค่วันนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีกวันหนึ่งนะคะก็วันนี้ก็ แขกหรือ มาอีกแล้ว อย่าเปลี่ยนอะไรกันปังอย่างนี้ ก็แขกเพื่อนของน้องทิพย์นะคะก็ไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบ สิบปีแล้วเนาะตั้งแต่เพื่อนมัธยมอ่ะเพื่อนมัธยมเพื่อนเรียนด้วยกันนะคะก็เลย
เอา
ค่ะ ก็เลยแบบ แบบรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบมาเจอเพื่อนๆเก่าเนาะเขาก็ หันอะ ไป
เรามาหาอาทิตย์
นี่แหละ <laughs> ยุ่งแบบนี้แหละ ถ่ายที่บ้านก็ เราก็ได้เอาการ์ดไปเซิร์นเขาก็เพื่อนๆก็มาก็น่ารักดีเว้ยทุกคนอยากจะบอกให้นะคะเพื่อนของน้องทิพย์ทุกคนอะ แต่งงานไปหมดแล้วมีลูกหนึ่งลูกสองกันหมดแล้วเมื่อกี้ที่ถ่ายรูปร่วมกันนะ ประมาณนี้นะคะ โอเคโอเคโอเนี่ยปุกะ นะคะก็แขกวันนี้โอ้โหตื่นตั้งแต่เช้าๆพี่ๆทุกคนก็เห็นนะคะก็เราก็ทำงานหลายๆอย่างก็เป็นเพื่อนของเรามาตั้งแต่เด็กๆเนาะก็แบบนี้แหละ ก็ถ้าใครแต่งงานก่อนก็จะมีเพื่อนที่จะช่วยได้เต็มที่นะคะแต่ถ้าเขาแต่งงานไปแล้ว ถามว่าเขามาช่วยเราได้เต็มที่แบบนี้ไหมก็ไม่นะคะมันช่วยแบบนี้ไม่ได้เต็มที่แต่เราก็ รู้สึกเป็นความผูกพันเป็นเพื่อนกันมานะคะก็เลย ทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะ ก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เขามัดขวัญนะคะเขามัดขวัญกันนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็น้องทิพย์ก็ขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ น้องทิพย์ก็ดีใจมากแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย